Structure มันคือโครงสร้างต่างๆ ที่เกิดขึ้นในระหว่างการสร้างโลกในเกม ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้ หรือแบบนี้ พวกนี้เรียกว่า Structure ครับ ซึ่งในเกม Minecraft นั้นมันก็มี Structure มากมายหลากหลายรูปแบบสำหรับผู้เล่นเก่าอาจจะจำได้เหมือนท่อง เอ บี ซี เออ ว่าแต่นายรู้จักสถานที่นี้หรือเปล่าเนี่ย
รู้จักดี มันคือส่วนหนึ่งของนรกไง
โอ้ไอ้บ้า เอยเสียชื่อผู้เล่นเก่าหมด
อ้าว
ซึ่งในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจกันว่ามันมีแบบไหนกันบ้าง พร้อมกับจัดอันดับด้วยว่า Structure ไหนดีที่สุดสำหรับการสำรวจ มาเริ่มกันที่ Village ครับ หรือก็คือหมู่บ้าน เป็นสถานที่เริ่มต้นในการออกสำรวจ และปลอดภัยที่สุดในบรรดา Structure ทั้งหมดที่มีในเกม ถ้าหากคุณไม่ทำตัวว้าวซ่าไปไล่ตีชาวบ้าน ดอบดอบหรือพี่บึ้มตัวขาวในเกม รับประกันได้เลยว่าชีวิตคุณจะปลอดภัยแน่นอน ซึ่งสำหรับตัวหมู่บ้านนะครับ ก็สามารถพบได้ทั่วไปตาม biome ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น biome ทุ่งหญ้า meadow savanna taiga ทะเลทราย และทุ่งหิมะ ส่วนสิ่งที่หาได้จาก structure นี้เท่านั้นก็จะมี ชาวบ้าน เอาไว้ทำอาชีพและแลกของต่างๆ ซึ่งจะมีประโยชน์อย่างมาก Iron Golem เอาไว้ปกป้องชาวบ้าน หรือทำลายมันเพื่อเอาเหล็กไม่กี่ก้อน แมวจรจัดเป็นสัตว์ที่เกิดตามหมู่บ้านซะส่วนใหญ่ และคะแนนสำหรับสถานที่นี้นะครับก็คือ S tier เป็นสถานที่ที่มีประโยชน์อย่างมาก สามารถใช้สอยได้ตลอดเวลา จุดที่สอง Abandoned Village หรือหมู่บ้านที่ถูกทิ้ง เป็นสถานที่ที่เคยเป็นหมู่บ้านที่มีคนอาศัยอยู่มาก่อน ก่อนที่จะถูกทิ้งร้าง สภาพทรุดโทรมอย่างน่าอเนจอนาถ ในส่วนภายในหมู่บ้านนั้นก็จะเต็มไปด้วยชาวบ้านที่กลายเป็นซอมบี้ ส่วนวิธีการพบเจอนั้นก็สามารถพบเจอได้คล้ายๆกับหมู่บ้านทั่วไป แต่มันจะมีโอกาสเกิดขึ้นแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จะเรียกว่าโชคดีหรือโชคร้ายกันนะถ้าเจอหมู่บ้านนี้ และคะแนนที่ผมจะให้สำหรับสถานที่นี้ก็คือ C tier ครับ ก็ตามสภาพเลยครับ จุดที่สาม พีระมิดทะเลทราย เป็นสถานที่ที่เป็น iconic สำหรับ biome ทะเลทรายเลยก็ว่าได้ครับ โครงสร้างส่วนใหญ่ก็จะประกอบไปด้วยหินทราย และมีการตกแต่งด้วยบล็อกเทอราคอตตาในบางจุด ซึ่งภายในนั้นก็จะประกอบไปด้วยห้องโถงขนาดใหญ่ มีจุดให้ตามหาทรายต้องสงสัยอยู่บริเวณรอบๆ และมีสมบัติลับอยู่ใต้จุดกึ่งกลางของวิหาร ถ้าขุดบล็อกตรงจุดกึ่งกลางก็จะเจอที่ซ่อนสมบัติครับ ในนั้นจะมีหีบทั้งหมดสี่กล่อง ซึ่งอาจมีของดีซ่อนไว้อยู่ แต่ต้องระวังกับดักในนั้นให้ดีนะ อย่าเผลอไปเหยียบแป้นหินโดยเด็ดขาด ถ้าเหยียบเมื่อไหร่ก็เตรียมตัว game over ได้เลย และส่วนสิ่งที่สามารถหาได้จาก structure นี้เท่านั้นก็จะมีลายชุดเกราะ Dune Armor Trim โอกาสเจอ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และเศษเครื่องปั้นดินเผาลายพิเศษที่สามารถพบได้ในทรายต้องสงสัยในพีระมิด ส่วนคะแนนที่ผมจะให้สำหรับสถานที่นี้นะครับก็คือ A tier ถือว่ายังคุ้มค่าอยู่สำหรับการมาสำรวจ จุดที่ สี่ Jungle Temple จะเรียกว่าพีระมิดป่าหรือวัดป่าก็ได้ครับ สามารถพบได้ใน biome jungle เกือบทุกประเภท ในส่วนของโครงสร้างนั้นก็จะประกอบไปด้วย Cobblestone และ Mossy Cobblestone ซึ่งภายในนั้นก็จะประกอบไปด้วย สอง ชั้น แต่ไฮไลท์จะอยู่ชั้นใต้ดินครับ ภายในนั้นก็จะมีหีบสมบัติซ่อนไว้อยู่ สอง ที่ด้วยกันครับ ที่แรกก็คือจุดที่เราต้องแก้ puzzle ให้ piston ดึงหินออก เพื่อเผยให้เห็นหีบที่ซ่อนจุดที่ หนึ่ง แต่ถ้าไม่แก้ก็ไม่เป็นไรครับ ขุดเอาได้ ส่วนจุดที่ สอง นั้นก็จะอยู่ลึกหน่อยครับ ให้เดินไปตามทางในชั้นใต้ดิน แต่ต้องระวังกับดักธนูไว้ด้วย ซึ่งมันจะมีทั้งหมดอยู่ สอง จุดด้วยกัน และเมื่อถึงสุดทางเดินแล้ว ก็จะเจอหีบอีกกล่องครับ และในส่วนสิ่งที่สามารถหาได้จาก structure นี้เท่านั้นก็จะมีลวดลายชุดเกราะ Wild Armor Trim มีโอกาสเจอ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนคะแนนที่ผมจะให้สำหรับสถานที่นี้นะครับผมก็คือ C tier กับดักมันค่อนข้างที่จะเดาทางง่ายไปหน่อย แล้วก็ของที่น่าดึงดูดสำหรับสถานที่นี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ จุดที่ ห้า กระท่อมแม่มด หรือ Swamp Hut สามารถพบได้ใน biome Swamp เป็นกระท่อมขนาดเล็กที่ภายในมีห้องที่ไม่ได้ใหญ่มาก ประกอบไปด้วยหม้อ โต๊ะ craft ของ และมีโอกาสที่จะเจอแม่มดกับแมวดำอาศัยอยู่ที่นั่น ส่วนคะแนนที่ผมจะให้สำหรับสถานที่นี้นะครับก็คือ C tier ก็ตามฟังก์ชันที่ให้ครับผม จุดที่ หก กระท่อม igloo สามารถพบได้ใน biome ที่มีหิมะปกคลุมส่วนใหญ่ภายในเกม หรือประเภท Snowy ซึ่งจะเป็นกระท่อมขนาดเล็กที่ถูกสร้างขึ้นด้วยบล็อก snow และใช้บล็อกน้ำแข็งแทนกระจก ภายในห้องนั้นก็จะประกอบไปด้วยเตียงนอน กล่อง craft ของ เตาเผา และพรมปูไว้บนพื้น ซึ่งในบางครั้งคุณก็อาจจะพบกับห้องลับที่ซ่อนอยู่ใต้พรม แนะนำให้ลองทุบพรมดูนะถ้าอยากลองหาห้องลับ และเมื่อลองลงไปด้านล่าง คุณก็จะเห็น tutorial สอนการรักษาชาวบ้านที่เป็นซอมบี้ให้กลับมาเป็นคนเหมือนเดิม โดยการใช้ของภายในหีบและแท่นปรุงยาที่ตั้งอยู่ตรงนั้น และสำหรับคะแนนที่ผมจะให้สำหรับสถานที่นี้ก็คือ B tier ครับ อย่างน้อยถ้าบังเอิญมาที่นี่ก็ได้ความรู้อยู่นะ จุดที่ เจ็ด ด่านหน้ากองโจร Pillager Outpost สามารถพบได้ทั่วไปตาม biome ต่างๆ มีลักษณะเป็นป้อมที่ทำจากไม้สูง สาม ชั้น มี Pillager คอยลาดตระเวนอยู่เป็นจำนวนมาก และในส่วนบนยอดของป้อมไม้ก็จะมีหีบสมบัติวางไว้อยู่หนึ่งกล่อง ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างอันตรายเลยทีเดียว ถ้าจะเข้าไปก็ต้องวางแผนให้ดี และสำหรับสิ่งที่สามารถหาได้จาก structure นี้เท่านั้นก็จะมี ลายชุดเกราะ Sentry Armor Trim โอกาสเจอในกล่อง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสำหรับคะแนนที่ผมจะให้สำหรับ structure นี้นะครับผมก็คือ B tier มันไม่ใช่สถานที่ที่คุ้มค่าสำหรับการสำรวจเท่าไหร่ แต่ถ้าอยากลองก็ลองได้ จุดที่ แปด Mansion หรือ Woodland Mansion เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างหายากอยู่พอสมควร สามารถพบได้ตาม biome Dark Forest แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ห่างจากจุดเกิดของผู้เล่นประมาณ หมื่น บล็อกขึ้นไป หรืออีกวิธีหนึ่งที่สามารถตามหาได้เช่นกันก็คือ แลกแผนที่กับชาวบ้านเพื่อตามหามัน ในส่วนโครงสร้างนั้นมันก็จะมีลักษณะคล้ายกับคฤหาสน์ขนาดใหญ่ที่ทำจากไม้ Dark Oak และมีขนาด สาม ชั้น ซึ่งชั้น สาม ก็จะมีลักษณะที่ใหญ่เล็กแตกต่างกันไปแล้วแต่ที่ ในส่วนภายในแมนชั่นนั้นมันก็จะประกอบไปด้วยห้องต่างๆ มากมาย ที่รอให้คุณได้ไปสำรวจ ซึ่งในแต่ละห้องนั้นมันก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไป ตั้งแต่ของที่น่าอัศจรรย์ใจ จนไปถึงอะไรวะเนี่ย แต่ก็ต้องระวังตัวไว้ให้ดีครับ เพราะที่นั่นมี monster รอต้อนรับคุณอยู่แทบจะทุกที่ เพราะที่นั่นมันมืด monster เลยเกิดได้ ตามกฎของเกม และนอกจากนั้นก็ยังมีเจ้าถิ่นด้วยครับ ระวังไว้ให้ดี Vindicator ไอตัวนี้ถือขวานแล้วตีแรงมากครับ ควรสู้กับมันอย่างระมัดระวัง และอีกตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าอันตรายสุดๆครับ นั่นก็คือ Evoker ไอตัวนี้สามารถเสกลูกน้องออกมาช่วยสู้ได้ ควรรีบจัดการมันให้ไวที่สุด ในส่วนสิ่งที่สามารถหาได้จาก structure นี้เท่านั้นก็จะมี ลวดลายชุดเกราะ Vex Armor Trim มีโอกาสเจอในหีบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสำหรับคะแนนที่ผมจะให้สำหรับสถานที่นี้เลยก็คือ S Tier ครับ เป็นสถานที่ที่คุณควรมาสำรวจสักครั้งถ้าคุณชอบ Minecraft หรือต้องการบ้านหลังใหญ่แบบฟรีๆ โดยที่ไม่ต้องสร้างเอง จุดที่ เก้า Ruin Portal สถานที่ที่บ่งบอกการมีอยู่ของประตูนรกประจำเกมนี้ ซึ่งสำหรับเจ้าซากประตูนี้นะครับผมสามารถพบได้ประปรายตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบนบก ใต้น้ำ ในถ้ำ หรือในมิติ Nether เองก็เช่นกันครับ ยกเว้นใน The End นะอันนี้ไม่มี ส่วนวัตถุดิบหลักๆที่พอจะได้จากการสำรวจประตูนี้ก็จะเป็นพวกวัตถุดิบประเภททองครับ เกือบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นของที่อยู่บนประตูหรือในกล่องก็เช่นกัน ใครที่อยากได้ทองแบบเร็วๆก็ลองหาประตูนี้ได้ และสำหรับคะแนนที่ผมจะให้สำหรับสถานที่นี้เลยก็คือ B tier ครับ จุดที่ สิบ ซากปรักหักพังใต้มหาสมุทรหรือ Ocean Ruin สำหรับสถานที่นี้นะครับผมก็จะมีอยู่ประปรายตามไบโอมมหาสมุทรต่างๆ ซึ่งก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันไปตามแต่ละไบโอม แต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะมีขนาดที่ไม่ใหญ่มาก ในส่วนการสำรวจครั้งแรกนั้นคุณก็อาจจะพบกับซอมบี้ drown ซึ่งอาจมีมากถึง สี่ ตัวด้วยกันในบางที่ และภายในตัวซากแต่ละที่นั้นก็จะมีกล่องสมบัติอยู่หนึ่งกล่อง และในบางครั้งคุณก็มีโอกาสพบกับก้อนกรวดหรือทรายต้องสงสัยในบริเวณแถวนั้น ในส่วนสิ่งที่สามารถหาได้จาก structure นี้เท่านั้นก็จะมีไข่ของ Sniffer เฉพาะซากใน Warm Ocean Ruin เท่านั้น และเศษเครื่องปั้นดินเผาลายพิเศษที่สามารถพบได้ใน structure นี้ ส่วนคะแนนสำหรับ structure นี้นะครับผมขอให้คะแนนอยู่ที่ B tier ครับ จุดที่ สิบเอ็ด ซากเรืออับปาง สามารถพบได้ทั่วไปตามไบโอมมหาสมุทร ภายในเรือแต่ละลำนั้นก็จะมีกล่องสมบัติซ่อนอยู่ ซึ่งอาจมีได้มากถึง หนึ่งถึงสอง กล่อง แต่ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของเรือด้วยนะ ถ้าเป็นลำเล็กมากก็อาจจะมีแค่กล่องเดียว ส่วนของที่น่าสนใจประจำซากเรือก็จะเป็นแผนที่สมบัติครับ เพราะมันเป็นสถานที่ที่สามารถตามหาแผนที่สมบัติได้ง่ายที่สุดในเกม ในส่วนสิ่งที่สามารถหาได้จากซากเรือเท่านั้นก็จะมีลายชุดเกราะ Coast Armor Trim โอกาสเจออยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และคะแนนสำหรับสถานที่นี้นะครับ ผมขอให้คะแนนอยู่ที่ A tier ครับ ถึงมันจะหาง่ายแต่ก็คุ้มค่าสำหรับการสำรวจครับ จุดที่ สิบสอง อนุสาวรีย์ใต้น้ำหรือ Ocean Monument เป็นโครงสร้างใต้น้ำขนาดใหญ่ที่ค่อนข้างที่จะหายากในทางทฤษฎี สามารถพบได้ตามไบโอมทะเลต่างๆ หรือจะซื้อแผนที่ตามหาโดยตรงจากชาวบ้านก็ได้ครับ ซึ่งในบริเวณรอบๆของอนุสาวรีย์หรือผมขอเรียกว่าปราสาทใต้น้ำแล้วกัน จะถูกรายล้อมไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Guardian เมื่อมันเจอผู้เล่น มันจะยิงเลเซอร์ใส่ผู้เล่น แนะนำพยายามเข้าออกปราสาทให้ไวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ หรือหายตัวเข้าไปได้ยิ่งดี ในส่วนภายในปราสาทใต้น้ำนั้นมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับเขาวงกตขนาดย่อมๆ แต่ไม่ถึงกับซับซ้อนมากครับ เป็นรูปแบบเดียวกันทั้งหมด ซึ่งผู้เล่นเมื่อเข้าไปแล้วก็จะติดสถานะขุดช้า ทำให้ขุดบล็อกได้ลำบากมาก และภายในนั้นก็จะมีบอสที่ชื่อว่า Elder Guardian อยู่ สาม ตัวด้วยกัน ผู้เล่นจำเป็นต้องออกสำรวจปราสาทใต้น้ำและกำจัดบอส Elder Guardian ทั้ง สาม ตัว เพื่อที่จะไม่ติดสถานะขุดช้าอีก ส่วนหลังจากนั้นก็แล้วแต่เลยครับ จะสำรวจเพิ่มเติมเพื่อหาของหรือขุดบล็อกไปตกแต่งบ้านก็ได้ ในส่วนสิ่งที่สามารถหาได้จาก structure นี้เท่านั้นก็จะมีจุดเกิดของม็อบ Guardian สามารถใช้ทำเป็นฟาร์มได้บอส Elder Guardian จะอยู่ที่นี่เท่านั้นครับ บล็อกฟองน้ำสามารถหาได้จากที่นี่เท่านั้น เป็นของที่ limited และหายากประจำเกมนี้ เอาไว้ดูดซับน้ำเป็นจำนวนมากแบบรวดเดียว ซึ่งมีประโยชน์อย่างมาก และลายชุดเกราะ Tri Armor Trim มีโอกาส drop จากการสังหาร Elder Guardian ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และคะแนนสำหรับสถานที่นี้ที่ผมจะให้เลยก็คือ S Tier ครับ ถ้าคุณชอบการประจนภัยในมหาสมุทรอย่าพลาดสิ่งนี้ครับ จุดที่ สิบสาม กล่องสมบัติ สามารถตามหาได้โดยการใช้แผนที่สมบัติ ซึ่งจะถูกฝังอยู่ตามชายหาดซะส่วนใหญ่ โดยจะประกอบไปด้วยของรางวัลมากมายภายในกล่อง ส่วนสิ่งที่สามารถหาได้จาก structure นี้เท่านั้นก็จะมี Heart of the Sea เป็นวัตถุดิบหลักสำหรับการใช้ทำ Conduit และคะแนนสำหรับ structure นี้ที่ผมจะให้เลยก็คือ A tier ครับ เป็น structure ที่คุ้มค่าในการตามหาแน่นอนครับ แล้วไม่ยากด้วยนะ จุดที่ สิบสี่ Mineshaft หรือเหมืองที่ถูกทิ้งร้าง สามารถพบได้ประปรายตามใต้ดินหรือถ้ำต่างๆ ซึ่งมันจะเป็นเส้นทางขนาด สามคูณสาม ที่มีเสาไม้คอยค้ำจุนไว้อยู่ หรือในบางครั้งก็อาจจะมาในรูปแบบแขวน ในกรณีที่เป็นถ้ำเปิดขนาดใหญ่ ในส่วนสิ่งที่สามารถหาได้จาก structure นี้เท่านั้นก็จะมี Spawner แมงมุมถ้ำ มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ และคะแนนสำหรับสถานที่นี้ที่ผมจะให้เลยก็คือ B tier ครับ จุดที่ สิบห้า Stronghold เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างหายากสำหรับ Structure ใต้ดิน มีวิธีการตามหาก็คือการใช้ Eye of Ender โยนขึ้นไปบนฟ้า มันก็จะนำทางเราไปยัง Stronghold ครับ ในส่วนลักษณะภายในนั้นมันก็จะเป็นเขาวงกตขนาดใหญ่ มีห้องต่างๆอยู่หลายห้องให้ได้สำรวจ ในส่วนสิ่งที่สามารถหาได้จาก Structure นี้เท่านั้นก็จะมี ประตูมิติ The End มีแค่ที่นี่ที่เดียวครับ Spawner แมลงสามง่ามสีเงิน ระวังไว้ด้วย แล้วก็ลายชุดเกราะ Eye Armor Trim โอกาสเจอ สิบเปอร์เซ็นต์ในหีบทั่วไป หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในห้องสมุด และคะแนนสำหรับสถานที่นี้ที่ผมจะให้เลยก็คือ A tier ครับ ถ้าจะไป The End ยังไงก็ต้องผ่านตรงนี้ก่อน จุดที่ สิบหก ซากโบราณสถาน หรือ Tales Ruin เป็น structure ที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน แต่ไม่ได้ลึกมาก มีลักษณะคล้ายๆกับหมู่บ้านโบราณที่ถูกทำลาย สามารถพบได้ใน biome ที่มีระบบนิเวศเป็นป่าหนาแน่น อย่างเช่น jungle ป่าไม้ birch หรือป่า taiga ซึ่งสถานที่นี้นะครับผมมันจะทำหน้าที่เป็นแหล่งโบราณคดีภายในเกม เอาไว้ให้ผู้เล่นได้สำรวจ หรือตามหาของหายากต่างๆ ที่ซ่อนอยู่ในกรวดต้องสงสัย ในส่วนสิ่งที่สามารถหาได้จาก structure นี้เท่านั้นก็จะมี แผ่นเสียง Relics ลายชุดเกราะทั้ง สี่ แบบ Host Armor Riser Armor Shaper Armor และ Wayfinder Armor หาได้จากการปัดเศษก้อนกรวดต้องสงสัย โอกาสเจอ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด และเศษเครื่องปั้นดินเผาลายพิเศษครับ ที่สามารถหาได้ที่นี่เท่านั้น ส่วนคะแนนที่ผมจะให้สำหรับสถานที่นี้เลยก็คือ B tier ครับ จุดที่ สิบเจ็ด Ancient City เป็นเมืองขนาดใหญ่ที่อยู่ในถ้ำส่วนลึกของ biome Deep Dark พื้นที่ส่วนใหญ่ถูกปกคลุมไปด้วยบล็อก sculk มีโครงสร้างต่างๆให้สำรวจหลายจุดด้วยกัน มีกล่องสมบัติกระจายตัวอยู่เยอะ ซึ่งเป็นของดีซะส่วนใหญ่ และไม่มี monster ธรรมดาเกิดที่นั่น แต่การสำรวจที่นั่นคุณจำเป็นต้องย่องแทบจะตลอดเวลาครับ เพราะว่าที่นั่นมันอยู่ใน biome Deep Dark ครับ มันเต็มไปด้วยวัตถุที่สามารถตรวจจับเสียงเกือบทุกการกระทำของผู้เล่นได้ ซึ่งถ้าหากผู้เล่นทำตัวเสียงดัง หรืออะไรต่างๆที่ก่อให้เกิดเสียง มันก็มีโอกาสที่จะเป็นการเรียก monster ที่อันตรายที่สุดในเกมออกมา ซึ่งมีชื่อว่า Warden ถ้ามันโผล่ออกมาเมื่อไหร่ ถ้าไม่เก่งเจ๋งจริงก็อย่าหาทำอะไรกับมันนะครับ ไปซ่อน ในส่วนสิ่งที่สามารถหาได้จาก structure นี้เท่านั้นก็จะมี เศษแผ่นเสียง Disc Fragment ห้า เอาไว้ประกอบเป็นแผ่นเสียงเต็ม หนังสือร่ายมนต์ Enchant Swift Sneak ทำให้ย่องได้เร็วขึ้นครับ Echo Shard เอาไว้ทำเข็มทิศพิเศษ และลายชุดเกราะสองลาย Ward Armor Trim โอกาสเจอ ห้าเปอร์เซ็นต์ในหีบ และ Silent Armor Trim มีโอกาสเจอ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ในหีบ และคะแนนสำหรับสถานที่นี้ที่ผมจะให้เลยก็คือ S tier ครับ มันทั้งยาก ท้าทาย ต้องใจเย็น และมีของรางวัลที่คุ้มค่า แต่ก่อนจะไปดู Structure ต่อไป เรามาดูของอื่นๆที่มีลักษณะคล้ายกับ Structure กันก่อนครับ แต่ว่าตัวเกมไม่นับเป็น Structure ครับ หรือในที่นี้ก็คือไม่สามารถใช้คำสั่งหาได้ ซึ่งก็จะมีบ่อน้ำทะเลทราย Dungeon Geode และ Fossil เฉพาะใน Overworld นะ ในส่วนต่อจากนี้ก็จะเดินทางไปที่มิติอื่นกันแล้วนะครับผม โอเค จุดที่ สิบแปด Nether Fortress เป็นสถานที่ที่สามารถพบได้ประปรายตาม Nether มีลักษณะคล้ายกับปราสาทที่เป็นทางยาว ทำจาก Nether Brick ส่วนภายในปราสาทนั้นก็จะเป็นห้องโถงที่เป็นทางยาว มีกล่องสมบัติให้พบอยู่ประปราย มีทางแยกขึ้นลงเป็นบางครั้ง แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะพบกับ monster อันตราย ระวังให้ดีด้วย ในส่วนสิ่งที่สามารถหาได้จาก structure นี้เท่านั้นก็จะมี Wither Skeleton สามารถเกิดได้ที่นี่เท่านั้น ปีศาจไฟ Blaze เกิดได้ที่นี่เท่านั้นเช่นกันครับ แถมมี spawner ด้วย Nether Wart Farm วัตถุดิบหลักในการปรุงยาที่หาได้ที่นี่เท่านั้น และลายชุดเกราะ Rip Armor Trim โอกาสเจอในหีบ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนคะแนนที่ผมจะให้สำหรับสถานที่นี้เลยก็คือ A tier ครับ เป็นจุดหมายหลักๆที่ผู้เล่นจำเป็นต้องมาครับสำหรับการเล่นเกม Minecraft จุดที่ สิบเก้า ซากป้อมปราการ Bastion Remnant เป็นสถานที่ที่มีโครงสร้างคล้ายปราสาทขนาดใหญ่ที่ทำจาก Blackstone มีลักษณะแตกต่างกันไปตามแต่ละจุด พบได้ทั่วไปตาม Nether ยกเว้น biome หินบาซอลต์ซึ่งภายในตัวปราสาทก็จะประกอบไปด้วยกล่องสมบัติที่ตั้งอยู่ตามจุดต่างๆ พร้อมกับบล็อกทองที่สามารถพบได้เป็นจำนวนมาก แต่ต้องระวัง Piglin ที่นั่นให้ดีนะ เพราะมันหวงของมาก ในส่วนสิ่งที่สามารถหาได้จาก structure นี้เท่านั้นก็จะมี Spawner Magma Cube เฉพาะบางรูปแบบนะ Piglin Brute ไอตัวนี้คือขาโหดถือขวานครับ เจอได้ที่นี่เท่านั้น Snout Banner Pattern หรือ Pattern หน้าหมู แผ่นเสียง Pigstep Netherite Upgrade Smithing Template โอกาสเจอในหีบ สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้เป็น template สำหรับการอัปเกรดอุปกรณ์ให้เป็นระดับ Netherite และลายชุดเกราะ Snout Armor Trim โอกาสเจอ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในส่วนคะแนนที่ผมจะให้สำหรับสถานที่นี้เลยก็คือ S tier ครับ เป็นสถานที่ที่ต้องวางแผนให้ดีมากๆในการสำรวจ และมีของรางวัลตอบแทนที่ยอดเยี่ยม จุดที่ ยี่สิบ Nether Fossil สามารถพบได้ทั่วไปใน biome Soul Sand Valley เป็นฟอสซิล ก็แค่นั้นนะครับ ขุดได้เอาไปทำเป็นปุ๋ย คะแนนก็ให้ดีครับผม จุดที่ ยี่สิบเอ็ด End City สามารถพบเจอได้บริเวณเกาะรอบนอกของ The End มีลักษณะคล้ายกับหอคอยที่ต่อตัวกันหลายชั้น ถูกสร้างขึ้นด้วยหินใน The End และบล็อกสีม่วง ภายในห้องก็จะมีกล่องสมบัติอยู่บริเวณยอดของหอคอยต่างๆ และมี monster คอยเฝ้าอยู่ที่นั่น ซึ่งก็คือ Shulker monster รูปร่างเป็นกล่อง คอยปกป้องสถานที่นั้นไว้อยู่ และในบางที่คุณก็อาจจะพบกับเรือ อยู่บนจุดสูงสุดของหอคอย แต่ถ้าหอไม่คอย มันก็ไม่อยู่ให้เห็นครับอ้าวในส่วนสิ่งที่สามารถหาได้จาก structure นี้เท่านั้นก็จะมี Shulker monster ที่สามารถหาได้จากที่นี่เท่านั้น มันสามารถ drop ของที่เอามาทำเป็นกล่องพกพาได้ ลายชุดเกราะ Spire Armor Trim โอกาสเจอในหีบ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หัวมังกร พบได้ที่หัวเรือ และสุดท้ายปีก พบได้บริเวณด้านในของเรือ ในส่วนคะแนนที่ผมจะให้สำหรับสถานที่นี้เลยก็คือ S tier ครับ ถ้าอยากบินได้ในโหมดเอาชีวิตรอดก็ต้องมาที่นี่ครับ และสถานที่สุดท้ายที่กำลังจะถูกเพิ่มเข้ามาใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด ซึ่งนั่นก็คือห้องประลองวิทยายุทธ Trial Chamber เป็น structure ที่อยู่ใต้ดิน มีลักษณะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ ที่ถูกประดับไปด้วยบล็อกทองแดง และหิน tuff ลายพิเศษผสมกัน ซึ่งภายในนั้นก็จะมีลักษณะคล้ายกับเขาวงกตระหว่างทางก็จะประกอบไปด้วยลานต่อสู้ ที่จะใช้ monster spawner ชนิดพิเศษ ที่จะปล่อย monster ออกมาเป็นชุด และเมื่อกำจัดจนหมด มันก็จะให้รางวัลเป็นการตอบแทน และที่นี่ก็ยังมี monster พิเศษที่สามารถพบได้ที่นี่เท่านั้น ซึ่งก็คือ Breeze เมื่อมันเจอผู้เล่น มันจะปล่อยคลื่นลมใส่ผู้เล่น ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ ใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด และสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้กันนะครับนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีครับ บาย เย้